ข่าวแรกวันนี้ค่ะเราเริ่มกันที่คุณแดงธัญญานะคะที่ได้นำทัพบวงสรวงซีรีส์เรื่องใหม่อย่างสัตย์เสือนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะได้คุณอู๋ธนากรนะคะมานั่งแท่นกำกับพร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมืออีกคับคั่งเลยนะคะที่จะมาประชันบทบาทกันเพียบเลยละค่ะ เรื่อยๆแล้วนะคะกับการทำงานครั้งใหม่ของคุณแดงธัญญาวชิรบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนล่าสุดได้ชวนอู๋ธนากรโปสยานนท์มาทำงานในฐานะผู้กำกับเต็มตัวกับซีรีส์เรื่องใหม่สัตย์เสือแนวบูแอคชั่นแถมเรื่องนี้ยังเป็นบทประพันธ์ของอู๋ธนากรเองอีกด้วยล่ะค่ะโดยได้รวมทัพนักแสดงมากฝีมือในเรื่องนี้อย่างคับคั่งซึ่งในงานพิธีบวงสรวงเปิดกล้องซีรีส์สัตย์เสือยังได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารโมโนเน็กซ์คุณปฐมพงศ์ศิระชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณบรรณสิทธิ์รักวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณหทัยทิพย์หมัดจุ้ยผู้อำนวยการธุรกิจดูหนังออนไลน์บริษัทโมโนสตรีมมิ่งจำกัดหรือโมโนแม็กซ์พร้อมด้วยผู้กำกับอู๋ธนากรและนักแสดงเต๋าสมชายพีมธนบดีซิดนีย์สุพิชามุกพิชนาว่านพิรันพัฒน์นีนชักริยาบีมบุญยกรตีวิวิทย์ลิลี่กมลชนกถนอมสามโทนเอ็กซ์ทิตินันกระดุมธนาหม่อมเอ็มและอีกมากมายนะคะรวมถึงทีมงานโมโนไทยซีรีส์ซึ่งในพิธีก็ยังมีคุณออฟพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงผู้กำกับชื่อดังที่ได้มาร่วมให้กำลังใจอีกด้วยค่ะ
ก็รู้สึกเป็นมงคลนะคะ เพราะว่าจะเปิดละครหรืออะไรก็ต้องต้องทำการขอพรจากเทพ พอเราทำงานเราก็จะรู้สึกว่าเออเรามีได้รับการดูแลปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ มีครูบาอาจารย์มาให้กำลังใจแล้ววันนี้ผมก็พิเศษหน่อยเพราะว่าผมก็ได้ครูบาอาจารย์ผมพี่ออฟเนี่ยมาทำพิธีให้เป็นเจ้าพิธีครับ
มีครูบาอาจารย์ พี่ออฟก็จะดูแลเป็นที่ปรึกษาพี่พี่อู๋ด้วยก็คือแบบจะช่วยกัน
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเป็นบูซึ่งเป็นกลิ่นของโมโนอยู่แล้ว ก็คือเราไม่อยากให้ดูแปลกจากที่โมโนเคยมี ซึ่งก็ได้เลือกสัตว์เสือซึ่งเป็นพล็อตของพี่อู๋เอง พี่อู๋คิดเอง
คือได้ได้โจทย์จากพี่ออฟมานะครับพี่ออฟเขาอยากจะให้ทำเรื่องเกี่ยวกับย้อนยุคไปแล้วก็เป็นเรื่องของเครื่องรางของขลังความเชื่อนะครับก็เลยนั่งคิดไปคิดมาก็ออกมาเป็นเรื่องเนี้ยครับ
ก็ต้องเล่นเป็นผู้ชายใช่ไหมคะเราก็ออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ จริงๆแล้วเราก็ต้องแข็งแรงไปกับพวกพี่ๆเขาคือด้วยความที่เล่นกับผู้ชายแล้วฉากบูก็เยอะค่ะ เราก็ต้องพยายามฟิตร่างกายของเราด้วยให้เท่าๆกับพี่ๆเขาให้พลังมันไปเท่าๆกันได้
ก็รู้มาก่อนว่าพี่เขาเก่งมาก แล้วพอมาเจอวัน fitting ก็ power เยอะมาก พลังแบบล้นเหลือค่ะ แต่ว่าพี่เขาเป็นกันเองไงก็เลยรู้สึกไม่ไม่เก่งแล้ว
ครับแล้วในเรื่องคือมันเป็นเหมือนแบบเราต้องเข้าบทกันแบบเสือมันเป็นเรื่องของโจรอ่ะมันก็จะมี character แต่ละคนเนี่ยคนละแบบความรัก่ของแต่ละคนมันก็คนละแบบเหมือนกัน
ใช ใช่
งานนี้แฟนๆซีรีส์แนวแอคชั่นไม่ควรพลาดติดตามสัตย์เสือผลงานการกำกับครั้งสำคัญของอู๋ธนากรโปสยานนท์ที่จะเตรียมออกอากาศทั้งช่อง MONO29 และโมโนแม็กซ์เร็วๆนี้ค่ะ